วันหยุดจากการทำงานสิโทษชุดราชการหันหน้า ลงทงให้คนบ่รอดอกเด้อแม่นวลอานงสิพาน้องลงทง ลุยงานเกษตรน้ำกัน
สวัสดีตอนเช้าวันหยุดนะครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 7 สิงหาคม 2564 ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุ ภารกิจวันนี้ก็จะพามา ลอกกาบอ้อยนะครับ สุพรรณบุรี 50 นะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำ ที่เพื่อนๆสมาชิกโทรมาสอบถามเยอะนะครับว่า อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 ไร่นำโชคอุดรธานีของท่านเกษตรวันหยุดภานุ พร้อมที่จะจำหน่ายพันธุ์หรือยังนะครับ ก็กำลัง พร้อมที่จำหน่ายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะลอกกาบอ้อยนะครับ เป็นอ้อยสุพรรณบุรี 50 อายุได้ประมาณ 6-7 เดือนนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งปลูกช่วงเดือนกุมภาที่ผ่านมานะครับ แปลงนี้ก็จะเอาไว้ ขายพันธุ์ให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่สนใจในการ ทำอ้อยคั้นน้ำนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ หอมหวานชื่นใจนะครับ สุพรรณบุรี 50 100% นะครับ เราก็คัดคุณภาพปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ไม่ใช้สารเคมีนะครับ ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ เรามีการ ตัดหญ้าแล้วก็ลอกกาบอ้อย ลงในแปลงนะครับ ภารกิจวันนี้ก็จะมาลอกกาบอ้อยไว้นะครับ เพื่อเป็นการ ป้องกันแมลงป้องกันหนูนะครับ ลำสวยๆทั้งนั้นนะครับ เป็นอ้อยที่มีคุณภาพนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการอ้อยคั้นน้ำนะครับ เราก็มีอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่กำลังจะเปิดในเร็วๆนี้นะครับ ก็ต้องรออีกนิดนึงนะครับ วันนี้ก็จะพาลอกกาบอ้อยก่อนนะครับ ลอกกาบอ้อยเพื่อที่จะ ทำให้อ้อยยาวขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการป้องกันหนูนะครับ ป้องกันหนู ป้องกันมดแมง นะครับ แล้วก็เพี้ยนะครับ เราก็จะทำความสะอาดแปลงอ้อยนะครับ วิธีลอกกาบอ้อยเราก็จะดึงใบลงแบบนี้นะครับ ดึง ไล่กาบอ้อยลงนะครับ เพื่อที่จะทำความสะอาดนะครับเป็นการ ทำ จัดระเบียบให้อ้อยนะครับ อ้อยเราก็จะลำยาวขึ้นนะครับ เป็นการ มดเห็นไหมครับ มันมีมดอยู่ใน ร่องกาบเขานะครับ เราก็จะเป็นการ ช่วยนะครับ จัดระเบียบทำความสะอาดนะครับ ลำไหนที่ไม่สวยนะครับ เราก็หักออกนะครับลำที่ พวกลำเล็ก ๆนะครับ จัดการระบบแปลงอ้อยนะครับ ให้สวยงามนะครับ แล้วก็ ป้องกันหนูป้องกัน อะไรหลายอย่างนะครับ วิธีทำง่ายๆนะครับ เราก็ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดนะครับ อันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ <laughs> พามาลอกกาบอ้อยนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ ไม่ร้อนนะครับ เป็นกิจกรรมช่วงวันหยุดนะครับ กิจกรรมวันหยุดของเกษตรวันหยุดภานุนะครับ นะครับ ก็มีความสุขนะครับอยู่ใน อ้อยนะครับไร่อ้อย ครับสำหรับท่านใดที่ สนใจต้องการพันธุ์อ้อยไปปลูกเพื่อ เป็นอาชีพเสริมนะครับก็โทรมา สั่งจองได้นะครับเปิดจำหน่ายแล้วนะครับสำหรับพันธุ์อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี50ไร่นำโชคอุดรธานีนะครับของเกษตรวันหยุดภานุนะครับ ก็ถือว่า เป็นพันธุ์อ้อยที่มีคุณภาพนะครับได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนๆสมาชิกหลายสวนนะครับที่ มอบความไว้วางใจให้กับ พันธุ์อ้อยไร่นำโชคอุดรธานีนะครับเกษตรวันหยุดภานุก็ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับทุกๆท่านนะครับที่ สั่งจองไว้นะครับ เบอร์ 089-562-8926 นะครับเกษตรวันหยุดภานุหรือว่า add ID Line มาเหมือนเดิมนะครับ ID ก็ 089-562-8926 นะครับ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับแนะนำวิธีการปลูกวิธีการดูแล ครบวงจรนะครับสำหรับเรื่องอ้อยคั้นน้ำนะครับไร่นำโชคอุดรธานีของเราไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับในการทำ น้ำอ้อยสดนะครับหอมหวานชื่นใจนะครับ สำหรับอ้อยที่ คั้นน้ำก็พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับแปลงของพี่ชายนะครับเป็นแปลงของพี่หมวดพวินนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับโทรมา ได้นะครับหรือว่าโทรหาพี่พวินโดยตรงนะครับที่เบอร์ 087-852-3638 นะครับท่านใดที่ต้องการอ้อย สำหรับเอาไปคั้นน้ำขายนะครับก็โทรติดต่อพี่พวินได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 087-852-3638 นะครับก็จะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างให้นะครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับ ลอก